เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้นะ
สิพามาเฮ็ดกับข้าวครับ เบิ่งเด้อ แหม เฮ้ย มันไหม้แล้วเนี่ย
มากี่โมง โอ้ยอย่านานดิคิดถึงมันจะดึก
เฮ้ย
จ้าจ้า
เองไหม้แล้วอ่ะ
ขอให้ตัวเองไปยืนเฝ้าตัวเองเฝ้าจนไหว
โอ้ย ข้าเทศกล้อง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาไงเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ววางก่อนวางก่อน แต่ก็คิดว่าคือสิแซ่บคือเก่าล่ะครับ
มาถึงเตา
อันนั้นอะไร
กินไง
อ้าวเอาหม้อไหม้ขึ้นแล้วครับ
เปิดตีน
ฟับ นี่ โอ้โอ้โอ้
บ้าน
นี่ เฮ้ย ไม่คนเหรอ
ต้มตีนไก่
นี่
ไม่โดยช่าง
แต่เครื่องก็หอมละเอาปิด
โดยฝีมือพี่หนาไอพี่ช่างพง นันทนาการจากช่างพง
แป๊บเดียว
ไม่
ใหม่เลย โอ้โอ้ เอาเติมน้ำจักหน่อย
โอ้ยไม่จริงๆอายเขาจัง
ของแท้เขามันแนวนี้ล่ะมันสิแซ่บ
ซุปเปอร์สมุนไพร ไม่
เดี๋ยวจักหน่อยเรามาเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นแนวใด อ่ะ มันคือหอมแท้ล่ะ อื้อฟดอยู่บบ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  เบิ่งน้ำครับ เบิ่งน้ำ เอ๊ะอย่างหอมเลย ใส่เห็ดลงไปอีก3 โลครับผม
3 ต้น
เห็ดนางฟ้านางสวรรค์ก็มีครับ ธรรมดาที่ไหนล่ะ มันคือเมนูหยังนี่คือมีแต่ตีน
ซุปเปอร์ตีนไก่บ้านนอก
แม่นบ่ ต้มด้วยเตาถ่านพร้อมนะ ถ่านนี่อย่าจับเด็ดขาด ร้อนขนาดครับผม สำหรับมื้อนี้มันก็จะเป็นบรรยากาศฝนตกปรอยๆครับ บรรยากาศอยู่บ้านเนาะ พักผ่อนครับ เมนูที่จะแสดงมื้อแลงนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ มีหยังแหน่ง่ายๆน่ะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างย่างง่ายเพิ่นว่า ต้มซุปเปอร์ก็ย่างง่าย เอาเบิ่ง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  แหม่ ตีนเป็นตีนครับผม แหม่ หอมหวนชวนกินเหลือเกิน ต้มเปื่อยๆแบบละลายในปากเนาะ จับขึ้นมารูดปื๊ดออกเหลือแต่ก้าง
เหลือแต่กระดูกเลย ใส่เกลือก่อน
มีไผมาแล้วบ่ บ่ทันมีมา มีมาเราก็กินผู้เดียวก็ได้กินท่า ฮ้วยมันบ่มีสปอนเซอร์เดะนี่บ่ถ่ายเด้อตัดออกเดะนี่ มีไผมาจักเทื่อน้อ อมน้ำแข็งเล่นก็ได้ตั่ว บ่ยากเดะล่ะ เดี๋ยวต่อไปเราสิไปค้างเตาแล้วครับ ย่างคอหมูย่างท่าพรรคพวกเนาะ ก่อนอื่นจะบอกเลยครับว่าเราจะบ่มีการตัดต่อใดใดนะครับ เหตุผลเดียวที่เราบ่อยากตัดต่อ มันยาก เราถ่ายมาแนวใดเราลงแนวนั้นเลย แจ๋ว นี่ ต่อไปเราเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วเนาะ คอหมูย่างเรามีน้ำจิ้มเดะ เราก็ ใส่น้ำนิดหนึ่งเนาะ น้ำเปล่าเนี่ยเราก็เอาบักขามลงไป ขามเปียกเรา แจ่วมันก็สิออก เผ็ดเผ็ดส้มส้มแหน่นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าต้มน้ำบักขามเปียก นี่ ของแท้ต้องบักขาม ส้ม <laughs> แหม คนคักนี่
เดี๋ยวละ
ปานทะเลหมอก เห็นบ่แซ่บบ่
จ้ะ
หอม หอม
ยัง
หอม
ก็ยังไม่หอมเลยจะหอมได้ไงเรา
นัว
ทำน้ำจิ้มแจ่วเด้อจ้า
น้ำจิ้มแจ่วอะไรเนี่ย
แจ่วกินกับนี่ไงคะ คอหมูย่าง
แหม
ยังไม่ได้ย่าง
สูตรครับสูตรเป็นการแจกสูตรในตัว
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บประมาณ
ช้อนหนึ่ง
เฮ้ยกี่ปี๊บก็บอกไปตรงๆเลยจะไป หลอกอะไร
<laughs> เบาหวานจะขึ้นตาเอา
อะไรน้ำจริงเลงน้ำอะไรน่ะ
น้ำมะขามเปียก
อ๋อน้ำมะขามเปียกนะครับน้ำมะขามเปียกที่เราต้มเมื่อกี้นะครับ
ใช้มะนาวด้วยก็ได้บางคนชอบเปรี้ยวมะนาวบางคนชอบเปรี้ยวมะขามเปียก
แล้วก็มาคูเลใส่กับ อะไรนะน้ำตาลปี๊บ
ใช่ผงนัว
ใส่เข้าไป
ใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อยแล้วแต่มัก
จากนั้นเราก็
พริกป่น พริกป่นคั่วเองที่บ้าน
พริกบนครับพริกบน บนตัวใส่หลายเผ็ดเนาะบนแล้วครับ พริกป่นครับแหม มีแต่พริกขนาดเลยครับนี่ ตามด้วย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับ แหม
หอม
หอมนำลงไปครับหอมครับมีหลายใส่หลายครับ
ต้นหอมผักชี
จริงๆอะสั่งมาแต่หน้าอยู่หน้าบ้านนะครับ รถคอกหนึ่งต้นหอมนี่ว่าสิซอยใส่เบิดมันก็สิว่าหลายโพด ไวกว่านี้หน่อยไวกว่านี้หน่อย
มันจะบาดมือ
เอานิ้วไว้นะครับผม
นิ้วเอาไว้นะคะ
แม
ห่อมผักชีลาว
บัดนี้
สักหน่อย
ดูยังไงผักชีไทยผักชีลาวดูยังไง
คนลาวเฮ็ดเนาะ
เอา เอิ้นผักชีเวียดนามผักชีฝรั่งบ่ได้บ่ผักชีญี่ปุ่น
คนลาวทำ
เอานิ้วไว้เด้อยามซอยนะ
เสร็จแล้วจ้ะ
ฮะแล้วเหรอบ่เนี่ย
แล้วจ้ะ
เราไม่โคเลเหรอ
ถ้าเปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่เอาทีหลัง
ถ้าเปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่
ถ้าชอบ
โอ้ถ้าชอบเปรี้ยวโอ้ยเว้าก็บ่เบิดเว้ย
ขี้เกียจพูด
เบิ่งติล่ะครับ
เสร็จแล้ว
มันแซ่บอยู่เดะนี่
เดี๋ยวนี้ตำพริกใส่ไป
คิดว่า เดี๋ยวเราท่ามาจิ้มใส่กับคอหมูย่างเด้อว่าสิเป็นแนวใด
ไม่มาค่ะตะแกรงย่างไปไหนเนาะเนาะ
เอาอะไรนะ
ตะแกรงย่าง
เอาไปย่างไฟก่อนเดี๋ยวไปขูดเคาะอันนั้นออก ตะแกรงไปย่างคอหมูย่าง เข้ากันแล้วมั้งชิมกันนะ เฮ้ย มาชิมมาชิมมาชิม
มา
ชิม
ชอบเปรี้ยวไหมล่ะ มะนาวอีกนิดนึงอร่อยละ
ใช่ จัด
แล้วก็มะนาว
น้ำโยน
พอแล้ว
มังนาวเด้ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ขาดแต่บักนาวนั่นสุดยอดเลยเด้เนี่ย มะนาวเราห้ามใส่เป็นลูกนะครับ เราต้องซอยอย่างนี้นะครับผม
เราใส่เป็นซีก
ห้ามใส่เป็นลูกนะครับเพราะว่ามันจะไม่เปรี้ยวนะครับ เห็นบ่
ค่ะเสร็จแล้ว
คนให้นิดนึงโอ้ยคนนะ พร้อมจิ้มครับทาแต่
เธอมาย่างเลย
ย่างเลยนะ
ไปจับนู่นเลย
พร้อมย่างครับ ย่างเลยดีกว่า สักสามเสียกัน มักจั่งใดมักหอมแท้วะ เราบ่ย่างหลายครับ เราย่างเทื่อละส่ำนี้พอ ถ่านเราก็ถ่านไม้แก่ ร้อนดีขนาดเลย เตานี่ซื้อมาหลายปีแล้วครับ ย่างมาจักบ่ได้เทื่อ มากด้วยประสบการณ์ เหล็กปิ้งนี่ก็หลายเทื่อแรง เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์บ่ต้องเป็นห่วงว่าสิบ่แซ่บ เราก็ได้แต่ลอยคอรอคอยครับ จักหน่อยจึงมาเบิ่งใหม่ แหมเผลอแป๊บเดียวไฟลุก
พี่เท่า เอาพี่เท่าเลย
เดี๋ยว
จับ
กลับไปไหนล่ะ
กลับบ้าน
ไม่หังกลับมา แหมกำลังงาม เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งครับ หมูเราก็เป็นเลือกเอาหมูอย่างดีครับผม บ่หมูธรรมดาเดะครับ จักสิว่าจั่งใดมันหอมเหลือเกินตอนนี้ น้ำจิ้มเราก็พร้อมแล้ว
ทำอะไรก็ไม่เลย
เอามันสวยเนี่ยตั้งใจนะเนี่ย
อ๋อให้เป็นอย่างนี้
ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้
มีเดียม
นี่แหละนี่แหละของแท้เขา แม่นบ่ครับแม่นน่าว่าแล้ว ส่ำนั้นบ่อยู่นี่ นี่แหละครับเป็นโฉมหน้าแม่ครัวครับ ต้อนรับแขกมื้อนี้มีแขกมาจักคน บ่มี
สี่คน
บ่มี มีแต่คนไทยล้วนๆ
<laughs> ใช่ใช่
แขกบ่มีเลย ปีนบึ้บขึ้นมานั่นงามแล้ว ใส่อีก แหม เฮ้ยตัวเองมันตอนใหญ่จังล่ะ
เดี๋ยวมันก็หด
ไม่ เราย่างเยอะแยะกินไม่ทันนะเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรเหลือไว้ทำคอหมูย่างพรุ่งนี้ไอ้น้ำตกหมู
คือว่า มีแต่แม่ครัวมาร่วมกันมันก็เฮ็ดแนวกินได้หลายอย่างเลยเนาะ
เดี๋ยวป้าทำน้ำตกหมูพรุ่งนี้
นี่ก็เหลืออีกหลายตอนอยู่ครับ แต่ว่าจักหน่อยนี่มีแต่คนมาเขากินแต่น้ำชากันบัดนี้ คิดว่าของพวกนี้เขาสิบ่ค่อยกินปานใดดอก น้ำชาก็เตรียมไว้เทิงโต๊ะแล้ว
น้ำชา
<coughs> เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้
อ๋ออ๋อ
ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่ได้ สปอนเซอร์ไม่เข้า เออ นี่เป็นน้ำชานะครับ
น้ำลำไย
ชาจากเขาใดนี่
นะ
หึ
เอาอู้หลง
อูหลงเพิ่นว่า
หลงอู่อ่ะ
เราต้องใส่น้ำแข็ง เต็มแก้วแหน่นี่มันแก้วน้อยๆสำหรับน้ำชาเรายกประมาณเทื่อสองเทื่อเบิดครับ เรากินง่ายมันรองคอครับผม จักบาทก่อนนะ อ้าย ชาไปเบิดคอเลยบัดนี้แหม ขนาดซัดไปนิดหนึ่ง ขณะที่เรากำลังคาแต่กินน้ำชาครับ ตอนนี้ไฟก็ลุกขึ้นอีกแล้วครับ แม่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ โอ้ย ยกออกก่อนนะบัดนี้ เอ้า มือก็บ่ว่างบัดนี้เอ้า มันจะบ่ขวมบ่ล่ะเอ้า อยู่นี่เด้อ อยู่ซื่อๆเด้อ อันนี้ก็ได้ ลุกดีแต่ว่าไฟนะ เอา เตาย่างก็มีอยู่ดอก มันย้ายถ่านหลายเทื่อมันเตานี้ล่ะ เห็นบ่ครับ รัศมีความร้อนครับแผดเผา วางลงคราวเดียวควันท่วนๆครับผม แต่ก็บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า ฮ้วย สิบ่ไหม้เอาแล้วบ่ล่ะ ควนคักควนแหน่แท้บัดนี้ ปีนดิ ว้าย ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วไหม้นิดหน่อย ว้าย กูโดนด่าแล้วบัดนี้ อันนี้บ่เป็นหยังนี่อันใหม่อันใหม่
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
<laughs>
เดินมาได้กินไม่พอแป๊บเดียว
เอ้ยตั้งใจเนี่ย ตั้งใจมันเหลืองๆอ่อยๆอย่างนี้แหละมันอร่อย
เอาแบบไม่ไหม้ดีตัวเอง
ก็นี่ไงไม่ไหม้
เอาขี้เถ้าใส่ยังเอาขี้เถ้าใส่อีก เอาแบบไม่ไหม้
ก็บอกก็ไม่ไหม้ไง ใช่ครับ ถือจมเล็กน้อยครับผม ขี้เถ้าสิเบิดกระบะหนึ่งแล้วครับผม
พอแล้ว
ยังหมูอยู่ครึ่งหม้อ สงสัยขอขี้เถ้าบ้านข้างๆครับ โอ้ยหอมเหลือเกิน อีกบ่เกิน5 นาทีเราจะได้ซอยแล้วครับสิชิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใดบัดนี้ นี่ชิ้นแรก เป็นทำไมเราต้องซอยแบบเอียงๆด้วย
มันจะได้โดนมันกับเนื้อไงมันจะได้แบบว่า ไม่ได้มันจนเกินไป แล้วมันก็จะได้บางด้วย น้ำจิ้มครอบอยู่ตรงนู้นน่ะเอามาเทสซิ
น้ำจิ้ม
ใช่นั่นไงครอบอยู่ฝาชี
อุ้ยมันจะกินคัก เทน้ำจิ้มแล้วบัดนี้ น้ำจิ้มพร้อม คือหอมมันจะกินแท้วะ น้ำจิ้มก็พร้อม บางคนมันกัดหอมนี่ครับหอมใส่อีกเด้บางคนน่ะ ความมักบ่คือกัน เอาแหมเอาแหม เขาบ่ พลาดแล้ว
พลาดอะไร
เอามาหน่อยโพดมาค่ะเนี่ยเอาไม่หลายกว่าเก่าเต็มคำเลย
<laughs>
เต็มคำเลย ต้องเอามือมันต้องเอามือ เดี๋ยว แซ่บ นี่ครับท่านผู้ชม ของแท้อ๋อต้องแนวนี้ มีสองอย่าง
โอ้ยบ้านนอกคอกนาแท้ อ่ะเขาดูหมูกัน
โอ้ย เผ็ดจะนอมันจ้า
เปรี้ยวพอยังเอาเปรี้ยวอีกไหม
พอ อร่อยแล้ว เมื่อกี้เป็นเทศครับเทศซื่อ
เอา
เท โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดนานมากกินเบิดก่อนแล้วล่ะ จะค้ำกันว่าละก็ได้